ร้านส้มตำกุ้งเมกาเปิดแล้วค่ะ นี้ใช้น้ำปลาร้าคุณสันแซ่บลาวนะคะ นี่จะเป็นตำกุ้งสดสตอสตอบ้านเราเองนะคะ เด็ดสดๆจากต้นเลยค่ะ น้ำลายไหลนิดนึงนะคะ ใส่ หน่อไม้ เดี๋ยวเราจะใส่ ขนมจีนลงไปด้วยนะคะ ตำกันในห้องนอนเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ตำส้มตำไม่ยากนะคะ เตรียมเครื่องให้พร้อมใส่ น้ำปลาร้าที่มีการปรุงสุกเข้ามาแล้ว กินได้เลย เมื่อก่อนเราก็ซื้อส้มตำกินเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ ยุคโควิดเราตำเอง เลยตำเก่งไปเลยค่ะ ฝีมือป้าแหมวนะคะ